ก็สวัสดีครับเราก็มาดูโจทย์ข้อถัดไป นะโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องของ อ การเคลื่อนที่ หนึ่งมิติด้วยความเร่งคงตัว โจทย์บอกว่าอย่างนี้วัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร่งคงตัว สองจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสองตรงนี้นะมันควรจะมีคำว่ามีทิศ นะเพื่อ อ ไม่ให้นักเรียนสับสนว่าไอ ไปทางซ้ายทางขวาเนี่ย มันเป็นเรื่องของ อ ทิศของ อความเร่งนะไม่ใช่เป็นทิศของการเคลื่อนที่ ขณะผ่านจุดสังเกตวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา ตรงนี้ครับทิศตรงนี้เป็นทิศของความเร็วนะขณะที่ผ่านจุดสังเกตวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็วเจ็ดเมตรต่อวินาที นานเท่าไรนี่คือคำถามอยู่ที่นี่ครับนานเท่าไรคำถาม วัตถุจึงจะอยู่ทางขวาของจุดสังเกต บอกทิศมาด้วยนะบอกทิศมาด้วยและห่างจากจุดสังเกตห้าเมตร เอาละเรามาดูกันแต่ละประโยคนะเอาโจทย์บอก โจทย์บอกอะไรเราบ้าง โจทย์บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัว ความเร่งเนี่ยเขาก็ใช้ตัว A นะแทนด้วยตัว A เท่ากับ สองจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วก็ เคลื่อนที่ไปทางซ้าย นะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายตรงเนี้ยอ๋ออันนี้ครูลืมไปเนาะ สิ่งหนึ่งที่ก่อนที่นักเรียนจะ เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยควรจะกำหนดทิศ ให้เสียก่อนนะ เราก็เลือกนะให้ทางขวามีทิศเป็นบวก นะให้ ทางขวาตรงนี้นักเรียนสามารถกำหนดเองได้ครับ คือ ตรงเนี้ย กำหนดเอา ตาม ตามที่เห็นสมควรนะ ไม่ไม่เป็นกฎตายตัวว่าต้อง อต้องให้ขวาเป็นบวกเสมอไป นะครับให้ทางขวา มีทิศ เป็นบวก นักเรียนอาจจะกำหนดให้ซ้ายเป็นบวกก็ได้นะแต่ว่าในนี้เรา เวลาสอนนักเรียนเนี่ยมันสอนนักเรียน จำนวนมากนั้นก็ เลือกนะ ให้ทางขวาเป็นบวกนะแล้วก็คุยเหมือนกันนะทุกครั้งเราก็จะประมาณเนี้ย นะยกเว้นที่เป็นกรณีเฉพาะนะแล้วก็ค่อยมาว่ากันไป งั้นตรงเนี้ยประโยคแรกเลยครับความเร่งคงตัวตรงเนี้ยคือตัว A นะเราจะแทนความเร่งด้วยตัว A ดังนั้น A เท่ากับ สองจุดแปด หน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ไปทางซ้ายตรงนี้มีทิศของความเร่งเนี่ยมีทิศไปทางซ้ายดังนั้นเมื่อเราให้ทางขวาเป็นบวกความเร่งก็มีทิศไปทางซ้ายก็เป็นลบ
อยากดูไอ้เรื่องยักษ์มันจะออก
ขณะผ่านจุดสังเกตวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา
เมื่อวัน
ตรงนี้เป็นการบอกความเร็วตอนต้นนะความความเร็วตอนต้นเพราะว่าเวลาเขา โจทย์ถามเนี่ยคือถามเทียบกับจุดสังเกตถามเทียบกับจุดสังเกตแสดงว่า ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คิดที่จุดสังเกตดังนั้นความเร็วตอนต้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัว u แทน นะ u ก็เท่ากับ เจ็ด เมตรต่อวินาที ทิศของตัว u เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับซึ่งทิศเนี่ย ไปทางขวาเราก็ให้เป็นบวก จากนั้น ประโยคต่อไปโจทย์ถามว่านานเท่าไรตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนานเท่าไรเนี่ยโจทย์ถาม นานเท่าไรคือถามหาเวลาเวลาเราก็ใช้ตัว t นะเวลาตัวนี้คือช่วงของเวลา ตั้งแต่ ผ่านจุดสังเกตจนกระทั่ง มี อยู่ทางขวา ของจุดสังเกตแล้วก็ ห่างออกไปห้าเมตรอย่างเงี้ย วัตถุจึงจะอยู่ทางขวาของจุดสังเกตและห่างจากจุดสังเกตห้าเมตรตรงนี้เป็นการบอกการกระจัดมาให้ว่าการกระจัดเนี่ยมีขนาดเท่ากับห้าเมตร และก็อยู่ทางขวาดังนั้นการกระจัดก็จะเป็นบวก ทีนี้
อะไร
จากสมการ R จาก ที่โจทย์บอกและโจทย์ถามเนี่ย
ฮีโร่ต้องเอา
นะครับจากที่โจทย์บอกและโจทย์ถาม
โร
นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์จะบอกอ บอก A บอก U บอก S แล้วก็ถามหา T ทีนี้ตัวที่ไม่เกี่ยวเลยเนี่ยนะจาก จากตัวตัวแปรในหัวข้อนี้นะมันก็จะมีแค่ S U V A T นะก็จะมีตัวแปรทั้งหมดห้าตัวแปร นั้น S โจทย์บอก U โจทย์บอก V ไม่พูดถึงเลยไม่ถามไม่บอกนะโจทย์บอกไม่มีโจทย์ถามไม่มีตัวนี้ไม่พูดถึง A โจทย์บอก T โจทย์ถามดังนั้นเราก็ จะเห็นว่าไม่มีตัวความเร็วปลายหรือตัว V เข้ามาเกี่ยวข้องในการคำนวณโจทย์ข้อนี้ ดังนั้น นักเรียนก็ต้องไปเลือกสมการที่ไม่มีความเร็วปลายนะครับก็ ทำบ่อยๆนะเขียนเขียนบ่อยๆก็จะจำได้ งั้นสมการที่ไม่มีความเร็วปลายเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือสมการตัวเนี้ยนะครับตัวตัวนี้เลยนะ
ใช่
ไม่มีความเร็วปลายมาเกี่ยวข้องนะก็คือตัวนี้
เลย นี่ก็การ์ตูน
สมการตัวนี้
มันทีนี้
เราก็ ยกสมการนี้ไป ไปใช้
ลิงมัน
จากสมการ
ทำให้ตัวเอง มันเป็นหลายลูกโป่ง มันก็เป็นลูกโป่งถึงตั้ง บางทีก็เป็นเป็นครึ่งวงกลม ก็ของได้ใช่ไหม ของ ของ มันแบบเล็กนี้หนึ่งอัน
เราเลือกใช้สมการ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง งั้นเราก็เอา s มาแทนนะห้าเมตร อันนี้ครูขอใส่หน่วยไปก่อนนะ
แล้วก็
เท่ากับ u เป็นบวกนะ u ก็คือเจ็ดเมตรต่อวินาที
ถ้าน้องซ่อนอยู่
ut บวกหนึ่งส่วนสอง
อันนี้
a a ก็คือลบ สองจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ก็คูณด้วยตัวแปร t ยกกำลังสอง คราวนี้ เรามาดูหน่วย
โตเพื่อนตัวเอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราก็ไปสู้นะ
เราจะเห็นว่าทุกเทอมเนี่ยมีหน่วยที่เป็นเมตรเอาเมตรหาร เทอมนี้ก็เจอหนึ่งตัวเทอมนี้ก็เจอหนึ่งตัวเทอมนี้ก็เจอหนึ่งตัว งั้นหน่วยที่เหลือเนี่ย ก็มีหน่วยที่เป็นวินาทียกกำลังศูนย์วินาทียกกำลังลบหนึ่งและตรงนี้เป็นวินาทียกกำลังลบสอง ก็จะเป็นไปตามสมการกำลังสองก็จะมีหน่วยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยงั้นครูก็จะเอาหน่วยออกไปนะเพื่อให้มันง่ายขึ้นสำหรับการแก้สมการเนี่ย ก็ ตรงนี้ก็เท่ากับห้า เท่าตรงนี้ก็เป็นห้านะห้าเท่ากับ เจ็ด ที อ้าวตรงนี้เอาลบคูณมาเลยครับหนึ่งส่วนสองคูณด้วย สองจุดแปด เนี่ยก็จะได้ลบ ลบก็คือเกิดจากเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบตรงนี้คูณกัน ก็จะได้ หนึ่งจุดสี่ ที ยกกำลังสอง จัดสมการใหม่ นะครับจัดสมการใหม่ก็จะได้ว่า เอา หนึ่งจุดสี่ ไอเทอมที่เป็นลบ หนึ่งจุดสี่ ทีกำลังสองเนี่ยมาไว้ทางด้าน ซ้ายมือของสมการนะ ก็คือบวกด้วย หนึ่งจุดสี่ ที ยกกำลังสอง ทั้งซ้ายและทั้งทางขวาของสมการ นะก็พูดภาษาง่ายๆว่า จากลบย้ายไปก็เป็นบวกตรงนี้เหมือนกันนะ ก็ลบด้วย เจ็ด ที ทั้งซ้ายทั้งขวานะก็ลบ เจ็ด ที
ใช่
ข้างขวามือก็หมดนะเป็นศูนย์ นะเลขห้านี้อยู่ที่เดิมปกติเลขห้าเนี่ยเครื่องหมายข้างหน้ามันคือเครื่องหมายบวกนะครับนะแต่ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยเขาก็จะไม่เขียนนะ ก็จะไม่เขียนเครื่องหมายเอาไว้ นะเท่ากับศูนย์ งั้น พอมาถึงตรงเนี้ย
ใครชนะก็ได้
เดี๋ยวขอ
คนจะชนะก็จะได้อันดับหนึ่งทุกคนที่ไม่มี
จากตรงเนี้ยเราก็
เรียกมาถึงนี้
มา เทียบกับสมการกำลังสองเนี่ย จาก ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์เนี่ยครูก็ขอเปลี่ยนนะขอเปลี่ยนสมการ ให้มันเป็น จากตัว x ก็เป็นตัว t ซะก็เป็น a t ยกกำลังสองบวก b t บวก c เท่ากับศูนย์อันนี้ก็ขอเปลี่ยนแค่ ตัว x ที่นักเรียนคุ้นเคยให้เป็นตัว t ซะก็เทียบกับสมการนี้นะ นั้นถ้าหน้าตาของสมการกำลังสองเป็นอย่างนี้ มันก็จะได้ว่า เดี๋ยวขอขอใช้เป็นสีน้ำเงินไปเลยดีกว่า
ทำเหมือนกัน ลิงก็มาตอนกลางคืน แล้วเดี๋ยวมันมาตอนกลางคืนด้วย แต่มันมาตอนกลางวันมันจะมาทางกลางวันทางกลางคืน
จาก ก็ขอ ยกขอยกสมการนี้มานะจาก a t กำลังสองบวก bt บวก c เท่ากับศูนย์ t ก็จะได้เท่ากับลบ b บวกลบ square root b ยกกำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ
ยิ่งยักษ์ไม่มีวันตาย
เราก็จะแทนค่า
เดี๋ยวโดนเดี๋ยว
มาดูตรงนี้นะเทียบตัวต่อตัวนะ อันนี้คือ
มีกบนักเล่นยักษ์ตัวเองด้วยนะ
at กำลังสองลบ อ่าขอโทษบวก บวก bt บวก bt บวก c เท่ากับศูนย์ นักเรียนเห็นสมการนี้นักเรียนอพอเทียบเสร็จเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าตัว a นี่ก็คือเลข หนึ่งจุดสี่ ตัว b นี่คือลบเจ็ดแล้วก็ตัว c ก็คือเลขห้า ดังนั้นลบ b ก็คือลบ ด้วยลบเจ็ดนะก็แทน b เข้าไปด้วยลบเจ็ดส่วนเครื่องหมายลบตรงเนี้ย มันก็คือเป็นเครื่องหมายลบที่อยู่หน้าตัว b บวก ลบ square root ลบ เจ็ดยกกำลังสอง
เนี่ยเดี๋ยว
ลบ สี่ a a ก็คือเลขที่อยู่หน้า t กำลังสองเนี่ยก็เป็น หนึ่งจุดสี่
จานมะพร้าวต้นหญ้า
ส่วนตัว c ก็คือตัวที่มาบวกอยู่เนี่ยคือหรือว่าตัวที่ไม่มีตัว t คูณอยู่ ก็เป็นเลขห้า เอาละก็ลากเครื่องหมายรูทให้มันคลุมนะให้มันคลุมทั้งหมด หารด้วย สอง เอ สอง เอ a ของเราก็คือ หนึ่งจุดสี่ ก็เท่ากับ
มีประ มันจะถือว่าขนมดูไม่เสีย
เท่ากับตรงนี้
ไม่กลัวเลยดูได้
เจ็ดคูณกับลบเจ็ดอ่าลบเจ็ดคูณเจ็ดเนี่ยนะลบตรงนี้จริงๆมันมันก็เหมือนกับลบหนึ่งคูณอยู่ข้างหน้าก็ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น
แรกยาว
มันก็จะกลายเป็นเจ็ด
ตอนนี้
บวกลบ ลบเจ็ดคูณลบเจ็ดก็ได้บวกสี่สิบเก้าเนาะตรงนี้ก็จะกลายเป็นสี่สิบเก้า ข้างใน นะ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบคูณหนึ่งจุดสี่ก็ได้ ยี่สิบแปดนะตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ ยี่สิบแปด
ยกเว้นทานก ทานกพยายามจะเตะทาน
ที่เหลือก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะอ๋อคูณเลขตัวนี้ก่อนนะเป็น สองจุดแปด
คิดดูสิ
ขอเท่ากับต่อไปข้างหลังแล้วกันนะเดี๋ยวกลัวพื้นที่เขียนไม่พอ ตรงนี้เราก็คิดเลขในรูทเท่านี้ก่อนนะบวกลบเจ็ดบวกลบด้วย square root เอาสี่สิบเก้าลบยี่สิบแปดมันก็ได้ยี่สิบเอ็ดตรงนี้ แล้วก็หารด้วย สองจุดแปด กลัวกดเครื่องคิดเลขออกมานะกดเครื่องคิดเลขรูทยี่สิบเอ็ดเนี่ย โอ้ย
ได้หมด
ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาตรงนี้ก็จะได้ สี่จุดห้าแปด นะโดยประมาณนะ สี่จุดห้าแปด หารด้วย สองจุดแปด
คนเดียว
มันก็ก่อให้เกิดสองคำถามคือเอ่อขอโทษก่อให้เกิดสองคำตอบ นะ สองคำตอบก็คือคำตอบหนึ่งเป็นใช้เครื่องหมายบวกอีกคำตอบหนึ่งก็ใช้เครื่องหมายลบ
ตายเราดูว่าเรา คนที่เต็มเมื่อกี้นี้ คนที่
ก็จะได้ที่
เขา
เท่ากับ
ที่บ้านหก
เจ็ด บวก สี่จุดห้า อ่ะขอใช้เป็นเครื่องหมายลบก่อนดีกว่านะเรานิยม เขียนให้มัน จำนวนที่น้อยกว่าเนี่ยไว้ ไว้ด้านหน้า ก็ขอเป็นลบ
เรื่องออก
เจ็ดลบ
ก็ยังกลาย
สี่จุดห้าแปด
เลย
หารด้วย สองจุดแปด
มัน
ตรงนี้จริงๆแล้วต้องใช้คำว่าและครับนะต้องใช้คำว่าและเพราะว่ามันก่อให้เกิดสอง เอ่อ สองคำตอบตรงนี้มีทั้งคำตอบนี้และคำตอบนี้ก็คือมีทั้งสองคำตอบ ในในคลิปก่อนหน้านี้ตัวอย่างก่อนหน้านี้ไอ้นั้นครูใช้ผิดอยู่นะใช้คำว่าหรือเนี่ยซึ่งจริงๆ เอ่อ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย มันต้องใช้คำว่าและมันถึงจะถูกต้องนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาคำตอบเนี่ยมาวิเคราะห์อีกทีว่าคำตอบแบบเนี้ยมันเป็นไปได้ หรือไม่ ใน
แล้วมันจะ
ในทางฟิสิกส์เนี่ยหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น และนะคำตอบก็เป็นเจ็ดลบ สี่จุดห้าแปด ตัวหนึ่งนะครับ และตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็เป็นเจ็ด บวก สี่ จุดห้าแปด หารด้วย สองจุดแปด ก็พยายามจะ ทำให้มันเขาเรียกว่าให้มันถูกต้องนะเวลาสอนนักเรียนเนี่ย บางทีครูก็เผลอไป เพราะว่าครูก็ ส่วนหนึ่งเราก็ ไม่ใช่ครูคณิตศาสตร์เนาะบางทีมันก็ลืมนะเรื่องพวกนี้ พอนึกขึ้นได้เออมันไอลักษณะแบบนี้ของคณิตศาสตร์เนี่ยมันต้องใช้คำว่าและนะก็ ขอขอแก้ไขในคลิปนี้แล้วกัน
มึงบอกว่า
ก็ตรงนี้ก็จะได้อ่าเท่ากับ เอ่อ ก็ลบกันเสร็จตรงนี้นะพอลบเอาเอาจับเลขตัวนี้ลบกันก่อนนะตรงนี้ก็ได้ สองจุดสี่สอง นะก็ทำละเอียดนิดนึง สองจุดสี่สอง หารด้วย สองจุดแปด
ในวันนี้
และ
จริงๆแล้วสไปเดอร์แมน
สิบเอ็ดจุดห้าแปด ตรงนี้บวกกันนะได้ สิบเอ็ดจุดห้าแปด เจ็ดบวกกับสี่ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้าแปด หารด้วย สองจุดแปด เอาละคิดเลขให้เรียบร้อย มันก็ได้ออกมา ศูนย์จุดแปดเก้า นะ ศูนย์จุดแปดเก้า ครูขอใส่หน่วยตรงนี้เลย วินาทีและ
ได้
อีกตัวหนึ่งก็ หารสองก็ได้ สี่จุด หนึ่งสี่ นะ สี่จุดหนึ่งสี่ วินาที เราจะพบว่ามันจะต่างจาก ข้อที่แล้ว ตรงว่าข้อนี้คำตอบออกมาเป็นบวกทั้งคู่เลย อันนี้มันหมายความว่าไง มันมีความหมายว่า วัตถุ
มันยังไม่ดี วันนี้ผมอยาก
ขอวาดกรอบอ้างอิงตรงนี้นะขออธิบายตรงนี้ จุดสังเกตอยู่ตรงนี้ จุดสังเกต
ได้บอก เมื่อเลยเอาไปบอก
ขณะหนึ่งวัตถุอยู่ที่จุดสังเกตเนี่ยและก็มีความเร็วนะตรงนี้เราก็เลือกให้เป็นความเร็วต้น ซึ่งไปทางด้านขวา แต่ว่าความเร่งของวัตถุขณะนั้นน่ะ ไปทางซ้าย
เจอแล้ว
ดังนั้นวัตถุจะช้าลงช้าลงช้าลงนะความเร็วของวัตถุก็จะลดลง ลดลง ลดลง และก็ หยุดนะความเร็วเป็นศูนย์จากนั้นวัตถุก็เริ่ม ถอยหลังกลับนะก็กลับทิศการเคลื่อนที่ ทีนี้พอมาถึงตรงเนี้ย V ตอนที่ถอยหลังกลับเนี่ย V กับ A เนี่ยมันมีทิศเดียวกันแล้วแสดงว่า ความเร็วของวัตถุก็จะเพิ่มขึ้น อัตราเร็วนะขนาดของความเร็วก็คืออัตราเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นหรือพูดง่ายๆว่าวัตถุมันก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นณตำแหน่งเดียวกันเนี่ยวัตถุจะต้องมีอัตราเร็วเท่ากันเสมอครับ
เกือบหมดแล้ว
ดังนั้นเราจะเห็นว่า
แต่คุณเตอร์
มันสมเหตุสมผล เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวัตถุอยู่ทางขวาของจุด สังเกตก็คืออยู่ทางเนี้ย นะการกระจัดทางมันจะอยู่ทางขวา งั้น ขณะที่อยู่ทางขวาของจุดสังเกตเนี่ยวัตถุมันจะผ่านจุดเนี้ยสองครั้งคือขาไปและขากลับ งั้นเวลาน้อยกว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเวลาน้อยกว่านะ ที หนึ่งกูขอใช้เป็น ที หนึ่งนะ ศูนย์จุดแปดเก้า วินาที ขอเขียนอย่างนี้แล้วกัน s เท่ากับหกเมตร แล้วก็ตอนขากลับนะก็คือไปจนหยุดก่อนแล้วค่อยถอยหลังกลับ นะตรงเนี้ย ก็สมมติว่าเป็น ที สอง ก็เท่ากับ สี่จุดหนึ่ง สี่ วินาทีอันนี้ก็เป็นการอธิบายดังนั้นเวลาตอบเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้ทั้งสองสมการนะก็ตอบแบบทวนคำถามนิดนึงก็ นะ
ตรงนี้ แม่
อย่าลืมนะ ตรงนี้นักเรียนจำเป็นต้องตอบนะครับถ้าไม่ตอบเนี่ย ไม่เขียนตอบมาเนี่ย มันก็ ยัง เวลาครูมาตรวจเนี่ยครูก็ ไม่ ไม่รู้ว่านักเรียนเข้าใจถูกต้องไหมนะอันนี้ก็ อยากให้นักเรียนเขียนตอบมานิดนึง
นะ
ก็
ค่ะ
ก็ลอกข้อความเดิมนะลอกข้อความเดิม ขณะที่วัตถุ อยู่ทางขวา
แล้ว
ครูขอใช้เป็นสัญลักษณ์เลยแล้วกันนะขณะที่วัตถุ ขณะ ที่ วัตถุ มีการกระจัดมี S เท่ากับบวก ห้า เมตร
อะไร มาแข่งวาดรูปกันดีกว่า
ไม่ดีเนาะ
อาเขียน ยกน้ำปลา
ขอเอาเวลา ขึ้นก่อนแล้วกันนะมันจะได้เป็นข้อความที่ ที่โอเคมากกว่า
แล้วครับแล้วมันมี แล้ว
อ่ะขอขอเวลาขึ้นก่อน
แม่เนี่ย
ก็ นิ่งไปก็คิดนิดนึงว่าเราจะเขียนยังไงให้มันสวยเอาละเราก็ นะเพราะว่าเวลานะช่วงเวลา
เก่งเก่งเก่งมากเก่ง
ศูนย์จุดแปดเก้า วินาทีและ
เก่งไม่แต่ว่ามัน
สี่จุดหนึ่งสี่ วินาทีวัตถุ
อยากออกประตูบอก
วัตถุนะ
ลูกหลานประตู แต่ครับนี่
วัตถุ มีการกระจัดก็เอาแบบนี้เลยนะเท่ากับบวก นะอันนี้อยู่ทางขวาห้าเมตรนะอันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการเขียนที่กระชับที่สุดแล้ว โอเค ก็ ให้ไปทำให้ไปทำซ้ำนะครับให้นักเรียนไปทำซ้ำ แล้วนักเรียนก็จะ ค่อยๆเข้าใจมันเองนะ อย่าไปเปิดหน้าจอตรงสุดท้ายนะหน้าจอตรงสุดท้ายแล้วเลื่อนปื๊ดแล้วก็ มาถึงตรงนี้เราพยายามจะลอกตามข้อความแบบนี้ นักเรียนไม่รู้หรอกครับว่าตรงไหนครูเขียนก่อนเขียนหลังแล้วก็งงๆนะ นะ ก็พยายาม
วงทำประตู
พยายาม
ประตู
เอ่อ
ออกแล้ว
ทำไปนะเวลาฟังเปิดวิดีโอเนี่ยก็ก็เหมือนกับที่ครูสอนในห้องเรียนทั่วๆไปเนี่ยก็ดูไปจดตามไปถ้ามันเร็วก็หยุดนะ แล้วก็ ฟังไปจดไปนะฟังอย่างเดียวไม่เกิดประโยชน์ครับสำหรับวิชาที่มันเป็นวิชาทักษะเนี่ยวิชาที่ต้องฝึกก็ พอเรา ฟังไปรอบนึงแล้วเนี่ยก็นักเรียนก็ไป ลองไปทำซ้ำนะ นักเรียนก็จะ สามารถจะทำโจทย์ได้ สำหรับตัวอย่างนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ